สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านครับอันก็ต้องขอสวัสดีนะฮะวันนี้วันที่เราได้ทำคลิปเนี่ยเป็นวันตรุษจีนพอดีนะครับก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านแล้วคุณลูกค้าที่น่ารักของทุกคนด้วยนะครับสำหรับปีเสือไฟนี้ครับเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยกันอีกหนึ่งรุ่นรับรองเลยว่าหายากไม่ได้เจอที่ไหนแบบนี้กันแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตนะครับหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ครับอันพาเป็นเจ้า Isuzu 3.0 ตัว L นะครับเป็นตัวเตี้ยแคป บอกเลยนะฮะถ้าเกิดเครื่อง 3,000 ตัวโฉมนี้เป็นตัวโฉมแรกนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนเอาตัว 3.0 ลิตร มาใส่กับรถตัวเตี้ยแต่ถามว่า4ประตูมีไหมไม่มีมีเฉพาะตัวที่เป็นแคปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับรถเป็นตัวปี 2020 ครับสีเทาเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนและก็ที่สำคัญที่สุดคือมันเป็น 3,000 เพลาลอยหายากมากนะครับส่วนตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะฮะสวยมากสีนี้นะฮะอ่านว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่เด่นมากๆเลยนะครับต่อมาครับเรามาดูในส่วนตัวเครื่องยนต์กันต่อครับเดี๋ยวจะหาว่าอันโกหกนะช่วงแรกๆเนี่ยอันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่ามันมีหรือเปล่าแต่พอเราไปเช็คข้อมูลหรือว่าดูจริงๆแล้วเนี่ยมันมีครับเพราะว่าตัวก่อนหน้านี้สำหรับตัว 3.0 ลิตรเนี่ย กับตัวรถกระบะมันจะไม่มี 2.5 แล้วก็ 1.9 เท่านั้นนี่เป็นตัวโฉมแรกครับที่มีการปรับเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดมันทำมาเป็นตัว4ประตูมาด้วยนะบอกเลยว่าถล่มทลายแน่นอนนะครับตัวเครื่องเดิมครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเดี๋ยวตรงนี้ก่อนออกจากร้านครับอันก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็ service ให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับเรามีการรับประกันในเรื่องของตัวเครื่องและก็เกียร์6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปีเต็มๆในตระกูลซีรีส์ 4J นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังอยู่แล้วสำหรับสายดีเซลและมันเป็นตัวเครื่อง 3,000 ด้วยถ้าเกิดถามว่าเอาอยู่ไหมในเรื่องตัวการบรรทุกแน่นอนอยู่แล้วครับสบายปรือนะครับคราวนี้เนี่ยเรามารับชมในส่วนตัวด้านข้างกันหน่อยครับเดี๋ยวอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถนะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เนี่ยเราเลือกใส่เป็นตัวล้อเวลดิเซนติ6รูนะครับแล้วก็ยางเป็นตัวปี 2021 นะฮะถ้าเกิดจะเอาให้มัน match อีกแบบหนึ่งใส่เป็นพวกแบบ TE อะไรพวกนี้สามารถทำได้ครับอันนี้คุณลูกค้ามาเลือกหรือว่าเปลี่ยนตามความชอบได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับตัวแคปตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ90 องศานะรถกระบะแคปสำหรับตัวรถที่เรามองว่าใช้งานใน รถร่วมใช้ในงานเชิงพาณิชย์หรือว่าโลจิสติกต่างๆก็แล้วแต่มันใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้ครับใช้เป็นตัวรถไว้หาเงินด้วยก็ได้เพราะนั้นเนี่ยมันสามารถใส่ได้ทั้งตู้สามารถใส่ได้ทั้งคอกตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับตัวคอกครับหลังนี้สวยมากหัวแซมเลดหมดเลยหัวแซมเลดหมดเลยครับพี่ๆครับเพราะนั้นเนี่ยเราลองดูนะฮะถ้าเกิดหลังแบบนี้เราไปติดตั้งเสียตังค์ติดตั้งเองเนี่ยเราต้องเสียอีกเท่าไหร่จะไปเข้าเนื้อแบบนั้นทำไมในเมื่อนี่คือแค่ราคาตัวรถอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวล้อหลังครับคันนี้พิเศษยิ่งขึ้นไปอีกก็คือจะมีเป็นตัว แม็กกระทะขอบ 15 นะครับเป็นตัวลาย TE นะฮะแล้วก็ยางมิชลิน XCD ปี 2021 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยตัวแม็กกระทะเนี่ย ถ้าเกิดให้เรื่องของตัวความนิยามเนี่ยนะฮะมันจะไม่อมความร้อนแต่เรื่องตัวการบรรทุกจะสู้พวกแบบพวกที่เป็น MD อะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถึงขนาดนั้นนี่คือในคำว่าเสียงวิจารณ์สำหรับพี่ๆหลายๆท่านนะฮะเท่าที่ได้มีการสอบถามมาแต่ถ้าเกิดในเรื่องตัวความสวยงามแน่นอนครับสวยกริบราคาแพงกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเพลาครับเป็นเพลาลอย TCPY นะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านข้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับอีกหนึ่งอย่างที่อันภูมิใจนำเสนอเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวเพลาแบนคันแรกนะครับอาจจะเป็นคันแรกเลยก็ว่าได้ที่ใส่มาเป็นตัวแหนบ 16 มิลไว้ให้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย TCPY ไม่ว่าจะเป็น ISUZU หรือว่า Revo ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นพวกแบบ 14 ปนกับ 12 แล้วก็ตัวแหนบชุดเดิมโรงงานที่มันจะดูแบบหนาๆหน่อยอันนี้จะเป็นตัว 16 นะครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับเหล็กชงเหล็กฉากแล้วพวกนี้มีการเก็บงานละเอียดให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถใช้ขนของบรรทุกเกษตรกรอะไรพวกนี้สบายๆเลยเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย4 ตันฝ่าเอาอยู่แล้วแน่นอนนะครับในส่วนของตัวช่วงล่างก็จะเป็นของ TCPY นะฮะเดี๋ยวตรงนี้อาจจะให้กล้อง insert ให้ดูอีกทีหนึ่งสวยครับคุ้มครับรถปีใหม่คุณลูกค้าไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยพร้อมใช้งานทันทีอันมีบริการจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วก็ใบวิศวะรองรับให้อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับวันรับรถจะเอาไปวิ่งงานต่อเลยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้อย่างที่ผมบอกในช่วงด้านหน้าครับตัว L เนี่ยก็คือตัวรองท็อปไม่ใช่ตัวท็อปนะฮะการแบ่งรุ่นย่อยของสำหรับรถกระบะตัวเตี้ยมันจะมีหลายแบบแต่ถ้าเกิดสำหรับตัว 3.0 ที่เป็น cab ตัวเตี้ยแบบนี้จะมีเฉพาะแค่ตัว L อย่างเดียวนะครับแล้วก็เครื่องเร่งก็จะเป็นตัวทรงเดิมนะฮะถ้าเกิดเป็นพวกแบบตัว S ก่อนหน้านี้ที่คุณลูกค้าได้รับชมกันไปเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นพวกแบบที่เชื่อมต่อบลูทูธได้ลองย้อนกลับไปดูนะฮะอันเคยมีการทำคลิปตัว cab ที่ไม่ใช่เพลาลอยเป็นตัว cab ธรรมดา 1.9 ลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็สับตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะสำหรับตัวเกียร์ครับอันนี้มันจะเป็นหัวเกียร์แต่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่ค่อยชินเนี่ยอันนี้มันเป็นตัวแบบ6 speed นะครับถ้าเกิดถามว่าจะเอาหัวเกียร์เดิมเนี่ยสามารถทำได้นะเพราะว่าเผื่อบางทีอาจจะมีการเผลอลงเผลอลืมอะไรพวกนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวรุ่นนี้มันจะมีเป็นตัว shift lock มาให้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายก็เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กุญแจนี่ก็จะเป็นตัวกุญแจแบบรีโมทนะครับกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock มองข้างก็พับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบาะหนังตัวเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะ Isuzu เนี่ยเป็นตัวเบาะอีกแบบหนึ่งที่สวยมากรูปทรงดีไซน์สปอร์ตและก็นั่งได้สบายอันนี้อันชอบนะหรือไม่งั้นเนี่ยในส่วนของตัวแนวคิดต่างๆที่มันได้มีการทำตัวรุ่นนี้ออกมาอาจจะเป็น ในเรื่องตัวการบรรทุกหรือว่าใช้งานพวกนี้โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้เพราะลองดูองค์ประกอบหรือว่ารายละเอียดต่างๆนะฮะเครื่องเล่นก็เป็นตัวธรรมดาแอร์ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทุกๆอย่างก็เหมือนตัวรถกระบะตอนเดียวทั้งหมดยกเว้นแต่ว่ามันเป็น cab แล้วเอาตัวเครื่อง 3,000 มาใส่แค่นั้นเอง อันว่ามองแบบนี้นะมันเหมือนกับว่าทำมาเพื่อในการบรรทุกแล้วก็ใช้งานเหมือนพวกแบบดีวงดีโวอะไรพวกนี้เลยอันนี้มองแบบนี้เลยแต่สำหรับตัวเครื่องเนี่ยคือมันตะแบงยัดใส่ 3.0 มาอันนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขไมล์คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 17,000 โลครับไมล์แท้จังหวัดศูนย์ได้เลยคราวนี้เดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับโอเคครับพี่ๆทุกท่านครับแล้วก็คุณลูกค้าที่น่ารักของทุกท่านด้วยนะฮะเพราะนั้นตรงนี้ครับไม่ต้องรีรอหรือว่าช้าอะไรแล้วทั้งสิ้นรถมีพร้อมให้เป็นเจ้าของทันทีเลยครับเพราะนั้นในส่วนตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 649,000 บาทอันย้ำนะครับ 649,000 บาททุกอย่างครบหมดแล้วฮะในเรื่องของตัวการใช้งานเพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วถ้าเกิดสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับภายในปลายเดือนมกราแบบนี้นะครับรถที่หายากนะครับเราทำให้มันหาง่ายรถที่ราคาสูงเราทำให้มันราคาถูกเพราะนั้นตรงนี้ทุกท่านสามารถจับต้องได้ก็เข้าถึงได้กันอยู่แล้วเราไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมแล้วครับรถใหม่แบบนี้ใช้งานกันยาวๆนะครับเพราะนั้นสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวมีรถรุ่นไหนเข้าใหม่เดี๋ยวมาแนะนำแล้วก็ present ให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งคลิปนี้อ่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ